สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กวิ้นก็จะมาทำพิซซ่านะคะ ดัดแปลงพิซซ่าที่ซื้อมานะคะ อันนี้คือพิซซ่าเนื้อไก่นะคะ ใส่เห็ด นี่ค่ะ คือว่าพี่กวิ้นจะกินสับปะรดนะคะ กินสับปะรดก็เลย ก็ต้อง แกะเนื้อไก่ออกนะคะ ไม่ชอบเนื้อไก่นะคะ พี่กวิ้นก็จะแกะเนื้อไก่ออกนะคะ แกะเนื้อไก่ออกนะคะ แล้วพี่กวิ้นก็ซื้อสับปะรดกระป๋องนะคะ อยากกินเยอะก็ใส่เยอะค่ะ โอเคค่ะ มาค่ะ แล้วก็เอาสับปะรดโรยลงไปค่ะ ถ้ามีชีสก็เอาโรยลงไปนะคะ พี่กวิ้นไม่มีชีสแล้วค่ะ แค่อยากกินรสสับปะรดค่ะ ซื้อผิดมานะคะ พี่กวิ้นไม่ดูดีๆค่ะ คือ มันเป็น พิซซ่าไก่นะคะ เข้าเตาอบกันเลยค่ะ เข้าเตาอบกันเลยค่ะ อบประมาณ 15 นาทีนะคะ กำลังรอพิซซ่าอยู่นะคะพี่กวิ้นก็พามาชมของใช้ในครัวเล็กๆนะคะ คือนี่หม้อนึ่งนะคะ หม้อนึ่งใช้ดีมากค่ะ ใช้ดีมาก เราสามารถจะนึ่งข้าวได้แล้วก็ นึ่งปลาได้นะคะ หม้อแบบนี้ใช้ดีมาก แล้วหม้อไฟฟ้าแบบนี้ก็ใช้ดีค่ะไม่ติดก้นหม้อนะคะ ใช้ดีมากค่ะ นี่ค่ะ หนามากค่ะใช้ดีมากนะคะ พาดูตู้เล็กๆของพี่กวิ้นนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็ใส่ เครื่องใช้นะคะคือ เครื่องใช้ในครัว เครื่องใช้พลาสติกนะคะ นี่ค่ะ ฉันรู้จะ เรียงของที่ว่าใส่น้ำนะคะ แล้วชั้นนี้ก็หยิบฉวยง่ายค่ะ หยิบฉวยง่ายก็วางตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็เก็บของพลาสติกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หม้อนี้ใส่น้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ ซื้อตั้งเยอะแยะนะคะ แต่ก็เราเอามาใช้เหมือนกันค่ะ ถ้าเก็บนานๆจะเสียนะคะ ชั้นนู้นยังมีอยู่นะคะชั้นบนค่ะ ชั้นบนสุด เก็บหม้อนะคะหม้อไฟฟ้านะคะ ชั้นสูง ปิดก่อนค่ะ ของใช้ในครัวเรือนเล็กๆนะคะ ของใช้ในครัวเรือนเล็กๆในครัวเล็กๆนะคะ น้ำค่ะน้ำกรองเอาไว้นะคะเผื่อจะกินก็ง่าย แต่ดิดเอาที่นี่ก็ได้ละค่ะแต่ว่าเราต้องกรองเอาไว้ค่ะ นี่พี่กวิ้นก็ใช้ชงชานะคะ ชงชา แล้วก็จอกแมคโดนัลล์นะคะ เอามาแช่ใบเตยหอมค่ะจะได้สดชื่นในครัวนะคะ ในครัวมี ต้นไม้ที่แช่น้ำนะคะจะได้ดูสดชื่นค่ะ นี่ก็มีไม้ใบนะคะ พี่กวิ้นเอามาแช่น้ำตอนเล็กๆเนี่ยค่ะ ขึ้นแบบนี้สวยมากเลยเห็นไหม สวยงามทนทานนะคะ ต้นนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยค่ะสวยงามเป็นต้นโชคลาภคือต้นที่ทนทาน อยู่ยงคงกระพันเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ เอามาวางไว้ที่ในครัว หรือว่าโต๊ะกินข้าวจะดีมากค่ะ จะดูสดชื่นตานะคะ นี่คือที่ฟ้มจอกนะคะเล็กๆค่ะ ปิดได้เปิดได้นะไม่โดนขี้ฝุ่นด้วย ที่นี่ก็คือตู้นะคะตู้ ไม่ใช่ตู้กับข้าวนะคะ ตู้ที่ว่า เอามาเรียงของนะคะของจะเต็มข้างในค่ะ มีตู้ก็มีของเต็มค่ะ ลูกสาวก็เอาผ้ามาปิดเอาไว้นะคะ นี่ ค่ะครัวเล็กๆนะคะ พาชมครัวเล็กๆพิซซ่าดัดแปลงนะคะ ชมครัวเล็กๆของพี่กวิ้นนะคะ มีพัดลม เผื่อว่าร้อนนะคะถ้าไม่ร้อนก็ไม่เปิดนะคะที่นี่ไม่ร้อนนะคะ พิซซ่าหอมแล้วนะคะ ระหว่างที่รอพิซซ่าอยู่ ก็ชมครัวเล็กๆของพี่กวิ้นนะคะ ประมาณนี้เท่านั้นค่ะ mini mini semper semper ค่ะ คือครัว mini mini นะคะ ซึ่งจะมีหลายคนอยู่เยอะก็ตรงกับวันหยุดของลูกๆหรือวันหยุดจีนหรือวันสำคัญสำคัญนะคะเวลาเขากลับมา ก็จะเต็มครัวแล้วค่ะ ตอนนี้ต่างคนต่างก็ไปทำงานกันแล้วนะคะ ไปทำธุรกิจกันบ้างทำงานส่วนตัวบ้างค่ะเหลือแต่พี่กวิ้นอยู่บ้านนะคะ ตอนกลางวันก็มีอยู่แต่แม่กวิ้นเท่านั้นแหละค่ะเดี๋ยวลูกๆก็กลับมานะคะ ยืนรอพิซซ่าอยู่นะคะ แต่ถ้ามีซอส tomato ใส่ลงไปก็ดีเนาะ เดี๋ยวพี่กวิ้นจะไปหาซอส tomato นะคะ ราดลงไปข้างบนค่ะ ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กวิ้นขอใส่มายองเนสลงไปค่ะ ร้อน นี่ค่ะ ใส่มายองเนสนิดหน่อยนะคะ ขออบสักนิดหน่อยนะคะ 10 นาที อีก 10 นาทีค่ะ สุกแล้วนะคะ พิซซ่าดัดแปลงของพี่กวินค่ะ ใส่สับปะรดลงไปนะคะ ตักใส่จานกันค่ะ ลื่นนะคะ เดี๋ยวขอเก็บใส่จานก่อนค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วค่ะ พิซซ่าไก่มาเป็นพิซซ่าสับปะรดอย่างน่าทานนะคะ มาค่ะ โอ้กรอบอร่อยมากค่ะ คือมีดตัดเค้กนะคะ โอ้กรอบมากค่ะ นี่โอ้ร้อนมากค่ะ ร้อนร้อนค่ะ โอ้ นี่ค่ะ พิซซ่าสับปะรดนะคะ มาค่ะ กินด้วยกันค่ะ กรอบๆนะคะ เหมือนขนมปังเลยค่ะ โอเค bye bye ขอบคุณ thank you terima kasih คำเสียค่ะ